คนเอกครับ
ครับ
คนเอก พ่อจะตอบได้บ่ว่าสองเชือกนี่ผู้ใดใหญ่กว่ากันครับ
เนี่ยมึงกันแล้วครับ
เอาให้คนเอกดูครับผมขนาดคนเอกดูทุกวันอยู่ทุกวันยังไม่มั่นใจนะครับ ยังไม่แน่ใจนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับผม วันนี้ก็พาคำหมื่น มาหาเพื่อนๆเช่นเคยครับ นี่ก็คือ สีนวลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปถามควานเอกนะครับ ว่าควานเอกจะพาคำหมื่นไปไหนครับ สวัสดีครับควานเอกครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มีโครงการแบบไหนเนาะครับควานเอก
ป้าจีคำหมื่นไปหาเพื่อนครับเพื่อนรุ่นบิ๊กครับ
เพื่อนรุ่นบิ๊กบ่
ครับผม
มีเพื่อนเนี่ย เฮ้ยจะฝากบอกเนาะ
เดี๋ยวมาบอกครับ
ต้องรอชมครับว่าคำหมื่นสิไปหาผู้ใด
ครับ
ครับผมนี่ก็คือตอนนี้ให้อยู่น้ำเพื่อนเพื่อนก่อนครับ ควานเอกก็ได้พาคำหมื่นแล้วนะครับผมปล่อยให้เดินตามสีนวลเลยนะครับ ว่าเขาจะ พาไปหาเพื่อนตัวไหนนะครับ มีแต่ชื่อ ช้างรุ่นบิ๊กๆนะครับซุ้มของเรานะครับ ว่าช้างอีก เชือกที่คำหมื่นจะไปหานี่คือใครนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เดินไปแล้วนะครับเดินตามตูด เดินตามก้นใหญ่ๆของคำหมื่นนี่นะครับผม นะครับเห็นบังต้นไม้แล้วนะครับสองเชือกครับ จะเป็นใครผมจะพาไปดูนะครับผม
นะครับก็ จะมาทักทายนะครับผม พังน้องส้มนะครับ แม่พังโบวี่นะครับผม
มา
ครับผมจะพาไปดูนะครับ ว่าจะเป็นใครนะครับ ผมพาอ้อมไปดูครับ นี่ครับ แม่โบวี่ครับ มีแต่รุ่นบิ๊กๆนะครับ นี่ก็คือ น้องส้มนะครับ พังน้องส้มนะครับ สี่สาวนี่ครับมีแต่รุ่นเดียวกันเลยนะครับผม ไม่มีใครแพ้ใครนะครับ นี่ก็คือน้องส้มนะครับ สาวรุ่นบิ๊กของเรา FC คอมาบอกว่าให้ถ่ายน้องส้มให้ดูหน่อยจัดไปเลยนะครับผมวันนี้ ควานเอกครับ เอาคำหมื่นมาโชว์ หุ่นกับน้องส้มนะครับว่าใครจะ ใหญ่ ใครจะหนากว่ากันครับหลังจากคำหมื่นกลับมาจากรอแห่งานนะครับผม คำหมื่น น้องส้ม น้ำหนักใครจะเยอะหรือว่าหุ่นใครจะบิ๊กกว่ากันนะครับ นี่ก็คือโบวี่ครับ ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับผม
เป็นน้องส้มนะครับผม
ควานเอกพามาแล้วนะครับนี่
มา
ผมจะ สอบถามควานเอกนะครับ ว่าควานเอก มีความคิดยังไงว่าคำหมื่นกับน้องส้มนี่ใครใหญ่กว่ากันนะครับ
เอา
ควานเอกครับ
ครับ
ควานเอก พ่อจะตอบได้บอกว่าสองเชือกนี่ผู้ใดใหญ่กว่ากันครับ
เนี่ยเบิ่งกันแล้วครับ
เอาให้คนเอกดูครับผมขนาดคนเอกดูทุกวันอยู่ทุกวันยังไม่มั่นใจนะครับ ยังไม่แน่ใจนะครับผม
มาอีกแล้วหนึ่งเชือกนะครับผมเป็นแม่เลี้ยงของสีดอกเงินนะครับ
คนเอกงงแล้วครับผมเกาหัวนะครับตอบไม่ได้นะครับผม คนเอกตอบไม่ได้ครับเกาหัวครับ
ไปเลยครับมีใหญ่เลยครับ
คำหมื่นก็ได้ความแน่น น้องส้มก็ได้ความหนานะครับผม แต่ละเชือกเอากันไม่ลงจริงๆครับ เดี๋ยวปล่อยให้คนเอกคิดก่อนนะครับผม คนเอกไปมองนะครับ ไปมองบ้านท้ายคำหมื่นแล้วก็ไปมอง บ้านท้ายน้องส้มแล้วนะครับ
ก็มือตันกลัวอยู่ครับ
มาพี่มาให้คำตอบ FC มึง ว่าจะได้ครับคุณเอก
ก็มือตันกลัวอยู่ครับ
คำหมื่นตันกวนบ่ น้องส้มสิเป็นเนื้อหนังจะได้จับเนื้อหนังให้ FC เพิ่นมึงมาจับนะพี่
บ่ค่อยตันมันได้
มาจับฟังที่เนื้อหนังน้องส้มเป็นจะได้
บ่ค่อยตันคือเจขมื่นครับ
เป็นลุ่มหลวมไหมเนาะ
ครับผม
เอาไปลองโชว์คำหมื่นมึง นี่ครับคำหมื่นจะจับเนื้อหนังจะไม่ดิ้นนะครับผม นี่ครับแน่นปึ๊กเลยครับ ต่างกันได้เนาะ
ครับต่างกันครับ
คนเป๊กครับมาจับน้องส้มอยู่หนังโชว์มึง เอาเร็วๆครับ โชว์หน่อยครับ น้องส้มหนังเขาจะเป็น ยุ่ยๆนะครับ ดูครับ นุ่มๆครับ คำหมื่นของเราเนี่ยจะบีบไม่ลงเลยครับ ผมจะ ไม่ได้บีบเนื้อหนังจะไม่ดิ้นแบบนี้นะครับ นี่ก็คือควานสำรองของควาน นี่คือควานเป็กครับ ควานสำรองของน้องส้ม
น้องทีมเป็นคนเลี้ยงนะครับ พ่อน้องทีม
นี่ก็คือแม่วาสนานะครับ แม่เลี้ยงของซีรอคุณเงินครับ สุดยอดครับน้องส้มก็ว่าใหญ่แล้ว แต่ยังแพ้คำหมื่นครับ ตอนนี้ควานเล็กของเราก็ยังกำลังจะปลดโซ่เพื่อจะพาน้องช้างไปลงน้ำอาบน้ำนะครับ ควานของเราเก่งทุกคนนะครับ ไม่ประมาท แต่ว่าเรา เรียนรู้ สืบทอด มารุ่นต่อรุ่นนะครับ เพื่อจะให้ เด็กรุ่นหลังหรือว่ารุ่นน้องๆ โตขึ้นมา ได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับช้างนะครับผม
ไม่บูจะไปก่อนแล้ว
นี่คือคำหมื่นครับ
เฮ้ย ไปหลังอย่างนี้
นี่ก็บั้นท้ายของโบวี่แล้วนะครับผม
โอ้ย
โบวี่ จะดูบั้นท้ายเล็กๆกว่าเพื่อนนิดหน่อยนะครับ นี่แต่ว่าน้องส้มนี่ ใหญ่ทุกส่วนนะครับมือใหญ่ ดูสายตาน้องส้มนะครับ ล่าเริงมากครับ โอ้ ไม่มีเชือกไหน เล็กเลยนะครับผมยอมรับจริงๆครับ คำหมื่นของเรานิ่งเลยนะครับ เชือกต่อไปนะก็คือสีนวล ดูนะครับผมจะพาดูสีนวลนะครับว่าสีนวลใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่ก็เชือกหนึ่งนะครับผม
ไป
พังเอ็กนะครับควานเอ็กพายเอ็กนะครับ นี่ครับสีนวลนะครับ
ไปอาบน้ำลงน้ำครับกินน้ำพี่น้อง
ก็ไม่มีใครแพ้ใครนะครับ ดูท้องครับอิ่มมากๆครับวันนี้คนเอกครับมือนี้สร้างอิ่มทุกตัวบ่มือนี้
ยิ้มอยู่ครับ
มึง ไอคนผมจะให้คนเอกจับเนื้อหนังของสีนวลให้ดูนะครับ จับบีบบีบทุกคนเอก ครับบีบได้นะครับผม แต่ว่าบีบคำมือของเราไม่ได้นะครับนี่ครับคือ
แม่โบครับ
นี่ก็คือแม่โบครับให้คน
ชุลมุนกันหน่อย
เล็กบีบโชว์นะครับเนื้อหนังแตกต่างกันนะครับพี่น้อง FC จะได้รู้ว่า ครับลองจับเจ๊ของเราหน่อยครับ
เอา
บีบหน่อยคุณเล็กบีบได้ไหม
บีบไม่ลงเลยครับ
บีบไม่ลงครับ แน่นปึ๊กครับ
แม่วาสนานี่เป็นช้างที่สมบูรณ์เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า
นี่ครับจะเป็นช้าง ดูครับ
เราให้ยาก
ผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับผมดูมือคนเล็กนะครับเอา
กันนะครับแต่
เล็ก
อืม
เนี่ยนางดีครับ
ลองจับสีนวลหน่อยครับ
เป็นช้างแบบนี้นะครับผม เนี่ยนางดีครับ
นี่ครับจะเป็นเนื้อหนังแบบนี้นะครับ เนื้อหนังเป็นแบบ นุ่มๆแต่ข้ามือเขาจะแน่นครับ
ควานแจ็คนะครับกำลังจะไปเอาน้ำให้พ่อใหญ่ทองคำนะครับผมเพราะว่าตกมันนะ
ตอนนี้ช้างชุลมุนครับเพื่อจะไปลงน้ำอาบน้ำกันนะครับผม
จราจรติดขัดครับผม
จราจรติดขัดหน่อยนะครับผม
แจ็คเนาะ ครับ เดี๋ยวรอไอ้
สุดยอดช้างสุดยอดเลยนะครับผมพี่น้อง
แม่พังเราออกก่อนเนาะพ่อแจ็คเนาะ
FC ครับ
จะได้ไปตักน้ำเนาะ รถครับเปิดทางครับ ไม่มีจากไป สงสัยจะ
วันนี้
ไม่เปิดแล้วมั้ง
แม่น้ำมูลของเราเริ่มสะอาดนะครับเพราะว่าลม
น่าจะมีจราจร
ได้พัด ต้นผักตบหรือว่าจอกหรือว่าแหน
น่าจะมีอะไรนะครับควานแจ็ค
ไปหมดแล้วครับ น้ำเริ่มสวยแล้วครับสะอาดสะอ้านแล้วนะครับ
จราจรเนาะ มาจัดระเบียบหน่อยเนาะ
ตอนนี้เราจะให้น้องช้างของเราไปอาบน้ำก่อนนะครับ
ช้างนี่อยู่เต็มถนนหมดเลย
ควานหลายๆท่านก็เริ่ม
ไปไม่ได้เนาะ
จะมาเอาช้างแล้วนะครับ ควานเอกก็จะเริ่มขึ้นช้างไปแล้วนะครับ
ช้าง
เพื่อจะพาน้องช้างของเราไปอาบน้ำ
เราจะไปนะครับ
นี่ก็คือวัดขนาดไซส์นะครับตอนนี้ ควานเอกให้คำหมื่น
ทางฟานก็เดินไปเดินมา
เป็นแชมป์แล้วเนาะ
ดูช้างตัวเองนะครับ
ควานเอกบอกว่าให้คำหมื่นเป็นแชมป์นะครับเพราะว่าคำหมื่นใหญ่กว่าน้องส้มแล้วนะครับผม
ครับก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับผมเข้ามาติดตามช่องสีดอกคุณเงินนะครับฝากเป็นกำลังใจฝากกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ
เอาอะไรวะ
สุดยอดครับชมช้างบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ
เขาใส่อะไรยังไงวะ
ครับ สุดท้ายขอฝากด้วยนะครับผมฝากช่องพังคำหมื่นนะครับ ฝากเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ